ดีค่ะพบกับช่องโซฟอกลำเพลิน Official นะคะ
ตอนนี้คนก็กำลังเริ่มทยอยมานะคะอยู่ข้างไหนเลยค่ะ ตอนนี้คนก็กำลังเริ่มทยอยมา
นะคะ สวัสดีค่ะอันนี้คือ
สวัสดีครับ
เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ นี่นี่ถ่าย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 
พี่สาธิตใช่ไหม
ใช
อ่า
่
นี่นะคะ คนดังใน TikTok
ถ่ายปกให้หน่อยได้ไหม
ครับ
นี่ตรงตรงปุ่มขาวๆส้มป๊อกบอก
อันนี้ mini heart ซะด้วย น่ารัก
อ่ากะ เดินทางมาหอดนี่คือคือว่าล่ะค่ะคันมาหอดทุ่งนาจอนนี่นี่ไม่เจอพี่เขาถือว่ามาไม่ถึง
ค่ะ อืม
ถือว่ามาบ่หอดเนี่ยค่ะ
อ่า
แม่นบ่ค่ะ
เพราะเพราะอะไร
ครับ
ดังมากพี่เขาดังมากจริง
อ๋อ
ๆ ดังมากแล้วก็ชอบกินผลไม้ด้วย <laughs> หนูหยอกหนูหยอกหนูหยอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินข้าวไหมคะพี่
ยังอยู่
อันนี้นั่งเก็บบัตรแมันบ่ค่ะ
อืม
มอง
นั่งขายบัตรแมันบ่ค่ะ
มอง
บ่ อันนี้นั่งเฮ็ดหยังค่ะ
นั่งกินเหล้า
โอ้นั่งกินเหล้า
นั่งกิน
นั่งกินละมุด นั่งกินละมุด
นั่งกินน้ำมู
โอ้
นั่งกินแล้ว
นั่งกินละมุด เออสาธิตโชโตค่ะสาธิตโชโต
เออ
ถ้า ถ้าตาสาวมาไม่มีคู่
เออ
มาหาพี่ก็ได้นะ
นี่นี่ <laughs> ผู้สาวมาบ่มีครูมาหาพี่ก็ได้ของแท้อีหลี
หา
ของแท้อีหลีแสดงว่านั่งอยู่นี่นั่งขดักผู้สาวแมันบ่ค่ะนี่ นั่งขดักผู้สาว
รัก รักผู้สาวนะ
โอ้ของแท้อีหลี นั่งมานั่งขดักผู้สาวซะนะ
เออ เอาแล้วพี่ออน
จ้ะ ไอ้ไอ้มานั่งอยู่นี่ขายบัตรซอยพี่จอนนี่เนี่ยค่ะ ในในก็เป็นงานของทาง ทางทุ่งนานะคะของพี่จอนนี่จังซี่ไอ้ขายบัตรนะขายบัตรให้ เอฟ ซี สาวหน่อยเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆนี่ให้เขาเจ้าได้มาเนี่ย
กายมา น้อยดาวนะครับ
ฮะ
น้อยดาว
สาวน้อย
สาวหน่อยค่ะบอลอยสาว
อ๋อร้อยสาว
มันน้อย
สาวน้อย
น้อยดาว
โอ้บัตรละร้อยสาวอ่ะอ่ะเชิญเชิญชวนหนะคะเชิญชวนพี่น้อง
อ๋อ
เอฟ ซี สาวหน่อยเพชรบ้านแพงมาเบิ่งนะคะ
มาเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ไอ้มองไปทางคุณกล้องหนูอยู่คุณ
มามา มา สาว มาเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอออืม เออ บัตรราคาเท่าไหร่คะบัตรราคาเท่าไหร่
ร้อยสาวบาท
เออร้อยยี่สิบบาทเด้อค่ะร้อยยี่สิบบาท
มือแรกมือแรกเสียวก่อนเลยเนี่ยก่อน
ก่อนได้แน่ไอ้ก่อนได้แน่
จัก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 สองก่อน
อ่ะโชว์โชว์จากก่อนนะคะโชว์จากก่อนนะ
โตอะไร
โซ่อะไร
โชว์จากน้อยเนี่ยโชว์ให้แบบ เอฟ ซี เขาเจ้าได้เห็นนะว่าอู้
เสียวก่อนไหนก่อนก่อนดังๆเนี่ย
เออแม่นแม่นค่ะแม่น
ถ้าผู้สาว ไม่มีคู่
เออ
อืม
มามาหาพี่ก็ได้นะ
นี่ มาหาพี่ก็ได้
พี่ออนพี่เอายำ
ค่ะ
จ้า
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาได้เลยค่ะ
จ้า จ้า จ้า
เยี่ยมเยี่ยม โอเคค่ะ พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลนะคะ พี่บุญมังสาหารสามารถมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะคะกะขอบคุณพี่สาธิตหลายๆนะคะบรบกวนแล้วเนอนเดี๋ยวจะได้ขออนุญาตไป
ดีครับ
ซื้อกับข้าวก่อนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ
อืม
มาเอายำ
พระเอกถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีน้องเอ
สั่งยำไว้
กินข้าวไป
มี่ค่ะ ได้อะไรกินอ่ะ
ยำมะม่วงกับข้าวมันไก่
อ่า
ต้องหาซื้อยำมะม่วง
อ่า
ป๊อก
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะเจมินถือกล้องมาแป๊บหนึง
ถ่ายรูปน้ำเนี่ย
ไม่นี่เราไปพร้อมกัน
อะไรถ่ายถ่ายรูปให้เขาก็ได้อ่า
ถ่ายเลยหนู
เอา
แม่ว่าแม่ ถ่ายปะ
ไปหาแพงบอก
ถ่ายเนี่ยสมป๊อกสมป๊อก
ยังไม่แต่งหน้า
เออ อะไรโอ้
โอเคค่ะ
เออเจริญเจริญนะลูกเด้อ ดังดังปังปัง
โอ้สาธุค่ะ ไปพระเอกพระเอกแอดมินพระเอกแอดมิน แอดมินมา จัดมิน
เราให้อีกอะไร
คือเมื่อคืนอ่ะใส่ชุดเพชรใช่ไหม
ใช่ เมื่อคืนใส่ชุดเพชรแบบ
อ๋อ เออเดินมาฉันก็นึกว่า เออ
นึกว่าพระเอกทางใดบ่
นึกว่ามนแคนแก่นคูน
อุ้ย
ไม่ก็คือแบบว่าเออเสียงดีหล่ออะไรเงี้ย
ของเราสั่งยำไว้เหรอ
ใช่ น่าจะได้แล้วแหละ นี่นะคะนี่ไง นี่ไงสวัสดีนี่นี่พี่จอนนี่อยู่นี่
วันนี้เราจะได้ออดิชั่น
พี่จอนนี่สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เจ้าของงานพี่ออน สวัสดีค่ะ วันนี้ เป็นงานอ่าเก็บบัตรร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า แล้วค่ะ หน้างานก็จะ
แล้วไปที่งาน
อ่า เป็นงานงานกี่คนนะคะ ขอฝ่าวเนี่ยนะคะ
อ่า
อืม
อ่ายังไม่ได้ไปเอา
ยังไม่ได้ไปเอากะว่าจะถ่ายให้ครบแปดนาทีก่อนอะไร
อืม
อ่ะบอกว่านึงว่าบ้านจบนะคะ จริงๆเคยมาแล้วเทื่อนึงแต่ว่าตอนนั้นก็คือมาแล้วเพื่อนสั่งบ้านได้แล้วเพื่อนสั่งบ้านได้แล้ว ตอนนั้นร้านข้างหน้าก็ยังเป็นหมองแคมปิ้งอยู่เลยค่ะ ตรงนั้นร้านข้างหน้าก็ยังเป็นที่แคมปิ้งอยู่ก็มากัน
อืม
ก็มาแคมป์มาหยังกัน แล้วก็พี่จอนนี่ก็ว่าเอ้ยตรงนี้จะทำเป็นร้านอาหารนะ ที่ว่าเป็นเรือนเรือนไม้อะไรหรือเปล่า จะทำเป็นร้านอาหารจะทำเป็นอ่าคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยกับตรงนี้ล่าสุดมาตรงนี้ก็สร้างพญานาคเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสร้างพญา
กี่ปีที่แล้ว
อันนี้น่าจะประมาณ อ่า อุ้ยสิว่าสี่ห้าปีอยู่ป่ะค่ะ น่าจะสี่ห้าปีแบบบ่ได้มาโดนแห้งจนว่ามาแล้วจนเพิ่นสร้างเสร็จหมดทุกอย่างเลยไหมคะจนเขาสร้างเสร็จทุกอย่างแล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มานี่ก็มาแนะนำแบบสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมนะคะพูดอันท่านทางฝั่งหนุ่มก็จะเป็นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมื้อนี้ก็เต็มวงเลยสอดแจ้งค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ก็ เนาะ มามวนน้ำกันมาให้กำลังใจนะคะพวกเฮาได้ ตอนนี้ในช่วงใด ช่วงเวลานี้ก็จะแบบว่าช่วงรอเนาะ
ใช่ค่ะ
กับข้าวอะไรเสร็จแล้วเราก็จะไปหลังเวทีเพื่อจะไป อ่าอันนั้นกี่นาทีแล้วคะอันนี้ ใกล้ครบหรือยัง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อืม
ครับผม
อืม
ผมในสอง
นี่นะ
เอ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่จันนี่
โอ้โอ้โอ้ยตัวนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ยตายน้องไส้ว่าเป็นคอมเมนต์เล่น
พอดีผู้สาวห้องอยู่วงนี้พอดีอะเด็ก
อ๋ออ่ะโอเคโอเคน้องละ
มากะมารอบนี้จนว่าสั่งเสร็จไปแล้วนะคะ
เออ
มารอบนี้สั่งเสร็จไปแล
ครั้บยินดีต้อนรับนะครับเด้อ
วค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆคน
ครับอ่า
ค่ะ
ล้นๆนะคะ
อ่าท่านใดที่อยู่ต่างประเทศหรือทั่วประเทศนะครับเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะครับครับ
ค
ค่
ผม
่ะ
ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะทุกการรับชมนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ
ที่ไม่สามารถมาได้
ถือว่าวันนี้ก็น่าจะคนเยอะค่ะคนเยอะเป็น
เข้าชมนะคะไลฟ์สดได้นะคะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสามารถซื้อบัตรเข้าชมได้โอเคค่ะพี่น้องคะขอบคุณการติดตามทุกการรับชม
ที่ไม่ <coughs> ที่ไม่ได้พูดนี่คือแพ้อะไรคะ
ขอบตะไคร้แล้ว
คือว่าเจ็บคอแล้วคือไอก็คือแบบว่าไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศงานนะคะ สวัสดีค่ะแม่แม่ได้อะไรกินคะ
อ่าได้ปิ้งเนื้อค่ะ
อ๋อ
กับกาแฟ
อืมเอากินปิ้งแล้วกับกาแฟด้วยนะมันเข้ากันเหรอ
ขาดกาแฟไม่ได้ ต้องกินกาแฟก่อน
อ๋อ
กินไม่ได้เลย
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ